อันนี้ไง
ค่ะสวัสดีค่ะ
มันเป็นผัง
ชื่อน้องมะปรางค่ะ
เออ
<laughs> จะมารีวิวการนอนเตียง ที่อำเภอขามทะเลสอค่ะ
อ่า
อ่า ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้มาทำความรู้จักกับเตียงควอนตัมเมก เมกเบส MSR ของเราค่ะ เป็นครั้งที่สองหรือรอบที่สอง ครั้งหนึ่งเราจะไม่นอนแค่ครั้งเดียวค่ะ อ่า แม่ครูจะให้เรานอน
คอร์สละสามครั้งเนาะ
คอร์สละสามครั้งค่ะ ครั้งแรกเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือ อ่า สุขภาพอันไหนที่เราแบบมันมันมีอาการอยู่น่ะมันจะคลายลง มันจะคลาย มันจะคลายเลยค่ะ ระบบเลือดนี่จะไหลเวียนก่อนเลย เรื่องระบบเลือดนี่จะเร็วค่ะที่นี่ อ่า ใครที่มีระบบเลือดไม่ดี
โลหิตโลหิตใช้คำว่าโลหิต
อะไรอ๋อโลหิตใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ ระบบโลหิตนะคะ
เขาให้ใช้โลหิตใช่
อ๋อเจ้าค่ะ อ่า ระบบโลไหลเวียนของโลหิตนะคะ มันจะโฟลว์มากเลยที่สิ่งที่ได้ค่ะ คนที่หน้ามืดเวียนหัวเนี่ยมาใช้ได้ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็อ่าพอมารอบนี้นะคะ อาการที่เหลืออย่างของมะปรางเนี่ยเป็นพวกผังผืดเนาะ ผังผืดน่ะ อ่า มันเรื่องสาเหตุมาจากอ่าเราได้รับวอซอเนาะ อ่า พูดตรงๆนั่นแหละ
อืม
เออ เพราะว่าอาการหนักมากของมะปรางเลือดลมมัน มันเป็นริ่มเลือดนะ มันริ่มโลหิตเหรอ ต้องต้องบอกว่าริ่มโลหิตใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่
ค่ะ นั่นแหละ มัน มันจะไหลเวียนไม่ดีอะ พอมารอบนี้โฟลว์เลยค่ะ โฟลว์ เราน่ารู้สึกว่า โอ้โห มัน มัน มันโฟลว์นะ สิ่งที่ได้ตอนแรกเลยทุกคนจะได้นะคะ เรื่อง อ่า สุขภาพ
สวัสดีคุณหมูก่อนนะ
สุขภาพแล้วก็อ่า
สวัสดีคุณหมูก่อน
การ อ่า สดชื่นนะคะ กระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันจะขึ้น มันจะได้ทุกคนนะคะตอนนี้ อ่า คือตรงนี้ แล้วถามว่าเตียงเนี้ยมันใช้ มันเหมาะกับคนกลุ่มไหนเนาะ จริงๆแล้วมันเหมาะ เหมาะ เหมาะกับทุกคนค่ะ แม้แต่คนที่ไม่ป่วยเลย ก็เชิญมาลองทดลองได้ค่ะ อ่า อยากสวย อยากหล่อ อยาก อ่า สุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องกินยา
ไม่มีจ้ะไม่ใช่อยู่ที่
ไม่ต้องทายา ไม่ต้องฉีดอะไรทั้งสิ้น
ที่ รีสอร์ท
ค่าใช้จ่าย
เลยค่ะ
นี่ก็เร็วกว่าสิบเจ็ดแล้ว
เดี๋ยวคุยหลังบ้านเนาะ
ค่ะ ค่าใช้จ่ายเรามาคุยหลังบ้านค่ะมัน
อ่า ทักทายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้โชว์นี่ทักทายคนนี้ค่าใช้จ่ายไงนี่
ค่ะ อ่า ค่ะ เดี๋ยวอ่าทักทายมา
เนี่ยคุณวนา
มีคุณวรรณา มีคุณ
อ่า
เอ็มเอ็ม
เนี่ย
ค่ะเอ็ม
คุณปางเนี่ยคุณปางเนี่ยคุณปางอ่า
เอสอาร์ ค่ะ หรือจะทักทายมาปางก็ได้ค่ะถูกจริตกับใครคนไหนก็เชิญค่ะทักทายกันมาได้
เออเออ อ่า
สนใจเรื่องไหนก็ไทย อ่า โทรมา
ใส่ชื่อหน่อยใส่ชื่อหน่อย
อ่าทักมาถามไถ่กันได้ค่ะยินดีจะให้ข้อมูล
ใส่ชื่อหน่อย
ค่ะ
คนอื่นๆเขาใส่ชื่อหน่อยเออทักทายได้
อ่า คนอื่นๆก็ใส่ชื่อลงไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยุพิน คุณ อะไรเนี่ย เออ
เออใช่ครูดอนครูดอน
อ่า ค่ะ
ผมว่าปาง
คุณอะไรเนี่ย
โทรศัพท์ในกระเป๋าเอา
เออ คือมาที่นี่นะคะจิตใจน่ะมันจะโฟล์มากเพราะว่า MSR คือระบบบูรณาการทางจิตรัดสั้นย่นย่อค่ะ
จับภาพอะ จับภาพใคร
ซึ่งครูบาอาจารย์ของพวกเราเนี่ย ท่านเอาองค์ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสอนให้พวกเราลดอัตตา พอลดอัตตาได้ปุ๊บเนี่ยท่านก็ เขาเรียกว่าอะไรพัฒนาระบบขึ้นมา จนมีเตียงขึ้นมานะคะอ่าทึ่งมากเลยอ่าถ้า
ขอบคุณดอกไม้
ถ้าใครสนใจนะคะเชิญนะคะอ่าทักทายกันได้ค่ะคุณนกคุณนกเอี้ยงเหรอคะอ่าสวัสดีค่ะคุณนกเอี้ยง
ชื่ออะไรอะคุณนกคุณนก คุณนกเอียง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายสวัสดีค่ะ
อ่าทักทายทีมงานได้ทุกคนค่ะอ่าทีมงานเราพร้อมที่จะให้ข้อมูลทุกท่านนะคะ
อุ้ยน่ารักอะทุกคนเนาะ
สวัสดีค่ะ อ่าเชิญคนต่อไปเนาะให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะพอละ
เอาพอแล้วเหรอ โอ้ยนี่ครั้งแรกนี่ไฟแรงเนี่ย
พูดไม่ค่อยเป็นค่ะ
อ่าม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 าแขกแขกแขกเอาคุณคุณ
คุณแสงคุณแสงคุณแสง
อ่ะ นี่มุกใช่ไหมเนี่ย อ่าโอเคอ่ะเข้าเข้าน้ำก่อนเข้าน้ำก่อนโอเคอ่ะคุณแปรหน่อยคุณแปรหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดเป็นคลิปสั้นๆให้ทุกคนแหละ ของเก่ายังตัดไม่หมดเลยของใหม่มา
แม่เก่งเนาะ
เออ
ดูละอ่อนทุกท่านเลยค่ะคุณนางบอก
ค่ะ
เอ
ต้องบอกคุณนางรีบ
เอ่อสวัสดี
อมามามา
มา
ค่ะ แป้งจากชลบุรีนะคะเอ่อทำเรือเคนอยู่ชลบุรีเนี่ยวันนี้มา
มา
เยี่ยมเยียนบ้าน MSR Home ค่ะ อยู่ที่โคราชนะคะอ่าแล้วก็ได้นอนเตียงหลายครั้งสะสมแต้มเออ ใครอยากสะสมแต้มก็มานะคะ ทีนี้เอ่อตัวแป้งเนี่ยมีเรื่องสุขภาพก็คือปวด
อ๋อเหรอ
ชมกันเองนะชม
หลังปวดขา
ชมกันเอง
กันเอง
นั่งที่ออฟฟิศเนี่ยมันนั่งนาน
อุ๊ยดีมากเลย นั่นแหละกำลังใจอย่างดีจากคุณทึม
ติดติดพันกับงานไงไม่ค่อยไม่ค่อยได้ลุกไปไหน ก็จะมีอาการกล้ามเนื้อทีนี้พลังงานอ่ะมันช่วยเราได้
คุณย่าคุณย่าดูไปพูดไปได้นะเดี๋ยวจะแซวเดี๋ยวจะแซว
มันจะเข้าไปช่วยในเรื่องกล้ามเนื้อที่มันจะ
อ้าวแล้วแล้วแล้วตอบไม่เป็นเลยตอบยังไง
มันจะ ช่วย
ตอบไปเลยตอบไปเลยก็ได้ก็ตอบ
ผ่อนคลายคลายจางไปอะค่ะ
แล้วเขาจะ
ตามข้อที่
อ่า
รู้ใช่ไหมคะเนี่ย
เรา
ทีนี้เอ่อหนูก็มีเกี่ยวกับเรื่องอาการที่
อ่าเขาเขาชื่อเขา
มักจะหนาวกว่าเพื่อนนะคะ เพื่อนเขาอุณหภูมิเนี่ยใส่เสื้อกันตัวเดียวแป้งเนี่ย
ใช่แดงไปปากแดงจริง
ต้องมี <laughs> ไม่ยอมความงามนี่หนูไม่ยอม
อะไรคุยไปกำลังจะแต่งหน้าให้
อ่ะ หนูหนูอยากมีส่วนร่วม <laughs> โอเค
อ่าต่อต่อต่อ
คือ อุณหภูมิอะค่ะ คนอื่นอะเขาจะปกติแป้งเนี่ยจะขี้หนาวใส่เสื้อยืดก็แล้วอ่ะตัวที่ชั้นที่สองก็เป็นเสื้อเชิ้ตยังหนาวอีกเนาะก็ รอบนี้ไม่หนาวผ้าพันคออีกด้วยนะ เชือกนี้เสื้อเสื้อตัวเดียวเลยค่ะไซส์ไซส์ใหญ่หน่อยสบายดีค่ะ เพราะว่ามันต้องนั่งสมาธิเนาะมันต้องใช้สมาธิเอ่อประสาทสัมผัสอายตนะเนี่ยต้องใช้หมดเลย ตอนที่สามก็ตุบๆทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าตัวเองอ่ะ
ใช่วันละคลิปสองคลิปก็ยังดีเนาะ
อายุสี่สิบเก้า แล้วค่ะ
หนึ่งคนมันก็เป็นกองทัพ
ก็รู้สึกถึงความย้อนวัย
พลังดี ใช่ไหมล่ะคุณมะปาง
เหมือนวัยรุ่น
ใช่คนละนิดละหน่อย
อ๋อๆอะค่ะ ก็ ทุกคน ทุกคน อยากให้มาทดลองนะคะ เตียง Make Base MSR นะคะ เป็นเตียงที่ เอ่อ เป็นเทคโนโลยี เอ่อ ทางด้านจิตวิญญาณที่ท่านมาสเตอร์เนี่ยได้คิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมา อันเนี้ยของคนไทยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มีสุขภาพดีมีความสุขทั้งประเทศเลยค่ะ เอ่อ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยโน้มจิตโน้มใจโน้มกุศลเก็บกุศลกับ <laughs> พวกเราเอง จ้าพี่
มีคนทักด้วย
<laughs> ทักหนูไหม
อยู่ที่ไหนก็รักเห็นไหมเนี่ยเขาบอกอยู่ที่ไหนก็รัก
อ๋อ love love ค่ะ เอ็ม เอส อาร์ ค่ะ
โปรไฟล์โปรไฟล์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ ทักทายแล้วก็ติดตามกันไว้นะคะ โอ้มีเวลา
เห็นเราบ้างว่า
ไม่สนใจอะไรหนูเลย เอ็ม เอส อาร์ ค่ะ มันจะเป็นสีสันนะคะ ถ้าอย่างเงี้ย เออ มันเป็นสีสัน ความสุขทุกคน
ใครไม่อยากเหงา
หน้าตาล่าเริงนี่
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเมื่อปีที่แล้วหน้าไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
ยังขาไก่หน้าผากอยู่เลย
หน้าหน้าเป็นยาย
<laughs> คุณยายเดินหลังค่อม ใช่อ่ะ
อ่า
เออทำไมพี่รู้อ่ะ
เออก็เห็นเนาะ
<laughs> จ้ะ จ้ะ ก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆจริงๆเออ
อ่าอ่า
ใช่
ค่ะตอนนี้ก็วัยรุ่นมีแต่คนทักว่าไปเดินตลาดเนาะ
พอตอนนี้โอ้โห
เออ สวยจังเลย
เด็กเด็กที่สำคัญเด็กลงเยอะ
จ้ะ อ่าเด็กขึ้นก็ ก็ ก็คือบุคลิกเราก็จะดีขึ้น แล้วก็
อืม
มัน มันมาจากข้างในอะค่ะ เออ มาจากในความสุขภาพดี อารมณ์ดี มีความสุข
มีพลังชีวิต
อ่า
ไม่รู้ว่าเสียง
ไอ้ ไอ้ที่พูดอย่างเงี้ย
มามุ่งหัวเราะมุ่งวัน
แต่ก่อนพูดไม่ได้แบบนี้นะคะ
เฮ้ยแต่มัน
อันนี้ก็พูดขึ้นบันไดอีกนิดนึงก็เอ่อขออภัยค่ะ
เราหัวเราะเพิ่มมากขึ้นนะวันแรกเรายังมีอัตราอยู่เลย นะวันแรกเรายังมีอัตรากันอยู่เลยจำได้ป่ะวันแรกอะที่มาเจอกันเมื่อวาน
<laughs> เพื่อนๆ เพื่อนๆติดตามกันไว้นะคะ เอ็ม เอส อาร์ ค่ะ เดี๋ยว
พอกลับเข้าไปมันกลับ
ให้เพื่อนท่านอื่นเนี่ยรีวิวเพิ่มนะคะ
เริ่มจะได้นะ
เอ็ม เอส อาร์ ค่ะ
อะไร
มาทุกรอบ